ดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลักษณะนิสัยโดยทั่วไป คนเกิดวันเสาร์ได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความอดทน ความมั่นคง ความรับผิดชอบ และความลึกลับ เธอเป็นคนที่มีความเข้มแข็ง มีหลักการ และมีความคิดที่ลึกซึ้ง จุดเด่น มีความอดทน และความมุ่งมั่นสูงมาก ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค เป็นคนที่มีความรับผิดชอบและทำงานหนักจนสำเร็จ มีความคิดที่ลึกซึ้ง รอบคอบ และพิจารณาทุกแง่มุม เป็นคนที่เชื่อถือได้ ซื่อสัตย์ และยึดมั่นในคำพูด มีความเข้มแข็งภายใน สามารถเผชิญความยากลำบากได้ดี เป็นคนที่มีระเบียบวินัยและชอบความเป็นระบบ มีความภักดีสูงต่อคนที่รักและคนที่ไว้วางใจ เป็นคนที่มีเอกลักษณ์และความเป็นตัวของตัวเอง มีความลึกลับและน่าค้นหา ไม่เปิดเผยตัวเองง่ายๆ จุดที่ควรพัฒนา ค่อนข้างเก็บตัวและปิดใจ ไม่ค่อยเปิดใจให้คนอื่นง่ายๆ บางครั้งคิดมากและมองโลกในแง่ร้ายเกินไป อาจเครียดและกังวลเกี่ยวกับอนาคต หรือความปลอดภัย ยากที่จะไว้วางใจคนอื่น และใช้เวลานานในการเปิดใจ อาจดื้อรั้นและยึดติดกับความคิดของตัวเองมากเกินไป บางครั้งเข้มงวดและจริงจังเกินไปจนขาดความสนุกสนาน มักจะทนทุกข์และแบกภาระไว้คนเดียวโดยไม่ขอความช่วยเหลือ
การงาน การเรียน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการทำงานที่ต้องใช้ความอดทนและความรับผิดชอบ ความมุ่งมั่นของเธอจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดี โอกาส มีโอกาสได้รับงานที่สำคัญ และต้องใช้ความรับผิดชอบสูง ความอดทนและความมุ่งมั่นของเธอจะได้รับการยอมรับ เหมาะกับงานที่ต้องการความละเอียดรอบคอบและความแม่นยำ สามารถแก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้ด้วยความคิดที่ลึกซึ้ง ได้รับความไว้วางใจจากผู้บริหารในการทำงานสำคัญ งานที่ทำมาอย่างหนักจะเริ่มเห็นผลและได้รับการชื่นชม มีโอกาสพิสูจน์ความสามารถและความทุ่มเทของตัวเอง สิ่งที่ต้องระวัง อย่าทำงานหนักจนลืมพักผ่อนและดูแลสุขภาพ ระวังความเครียดและความกดดันจากงานที่หนักเกินไป อย่าคิดมากหรือกังวลเกินไปจนส่งผลต่อการทำงาน หลีกเลี่ยงการแบกรับภาระทุกอย่างคนเดียว รู้จักขอความช่วยเหลือ อย่าเข้มงวดกับตัวเองหรือคนอื่นมากเกินไป ตรวจสอบรายละเอียดอย่างละเอียด แต่อย่าใช้เวลามากเกินไป สื่อสารและแสดงความรู้สึกมากขึ้น แทนที่จะเก็บไว้คนเดียว คำแนะนำพิเศษ ช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบสอง พฤศจิกายน เป็นช่วงที่ความมุ่งมั่น และพลังในการทำงานของเธอสูงที่สุด เหมาะกับการทำงานหนัก และแก้ปัญหาที่ยาก ช่วงวันที่ สิบสามถึงยี่สิบสาม อาจรู้สึกเหนื่อยล้าและเครียด ต้องพักผ่อนและจัดการความเครียดให้ดี หลังวันที่ ยี่สิบสี่ งานจะเริ่มราบรื่น และเห็นผลของความพยายาม
การเงิน การเงินในเดือนนี้มีความมั่นคงจากการทำงานหนัก และการออมเงิน แต่ต้องระวังการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น รายรับ รายได้ประจำมั่นคงจากการทำงานหนักและความรับผิดชอบ มีโอกาสได้รับโบนัสหรือผลตอบแทนพิเศษจากผลงาน รายได้จากการลงทุนระยะยาวที่ทำไว้เริ่มเห็นผล อาจได้รับเงินจากงานพิเศษที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญ มีโอกาสได้รับความช่วยเหลือจากคนที่ไว้วางใจ รายได้จากการขายของหรือทรัพย์สินที่ไม่ใช้แล้ว รายจ่าย ค่าใช้จ่ายพื้นฐานและค่าครองชีพที่จำเป็น ค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพหรือการดูแลตัวเอง การซื้อของที่มีคุณภาพและใช้งานได้นาน อาจมีค่าใช้จ่ายฉุกเฉินหรือซ่อมแซมของเสียหาย ค่าใช้จ่ายในการช่วยเหลือครอบครัวหรือคนที่ใกล้ชิด การออมเงินและลงทุนเพื่ออนาคต คำแนะนำทางการเงิน สร้างวินัยในการออมเงินอย่างน้อย สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ลงทุนในสิ่งที่มั่นคงและปลอดภัย เช่น ทอง กองทุนรวม ประกัน สร้างกองทุนฉุกเฉินสำหรับเหตุการณ์ไม่คาดคิด พิจารณาค่าใช้จ่ายอย่างรอบคอบก่อนซื้อทุกครั้ง หลีกเลี่ยงการกู้ยืมเงินหรือการใช้บัตรเครดิตเกินตัว วางแผนการเงินระยะยาวและติดตามอย่างสม่ำเสมอ ศึกษาเรื่องการลงทุนและการบริหารการเงินอย่างต่อเนื่อง อย่ากลัวที่จะใช้เงินกับสิ่งที่จำเป็นและทำให้มีความสุข พิจารณาการทำประกันชีวิตและสุขภาพเพื่อความมั่นคง ความรักและความสัมพันธ์สำหรับคนโสด เดือนนี้อาจรู้สึกเหงาหรือต้องการความรัก แต่เธอยังคงระมัดระวังและไม่เปิดใจง่ายๆ ใช้เวลาในการพิจารณาคนที่เหมาะสม เดือนนี้อาจรู้สึกเหงาหรือต้องการความรัก แต่เธอยังคงระมัดระวังและไม่เปิดใจง่ายๆ ใช้เวลาในการพิจารณาคนที่เหมาะสม การเปิดใจและไว้ตั้งใจคนอื่นยังคงเป็นเรื่องยาก โอกาสพบรักอาจมาช้าแต่จะมั่นคงและจริงจัง อาจพบคนที่เข้าใจและยอมรับตัวตนที่แท้จริงของเธอ คนที่เหมาะสมมักจะอดทนและเข้าใจในความเงียบและความลึกลับของเธอ ช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบแปด พฤศจิกายน มีโอกาสได้รู้จักคนที่น่าสนใจ อย่าปิดกั้นตัวเองมากเกินไป ให้โอกาสคนอื่นเข้ามาใกล้ ระวังการพิจารณาและคิดมากจนพลาดโอกาสดีๆ อาจพบคนที่ใช่ในที่ทำงานหรือผ่านเพื่อนสนิท
สำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์มีความมั่นคงและลึกซึ้ง แต่อาจต้องการการสื่อสาร และการแสดงความรู้สึกมากขึ้น ความสัมพันธ์มีความภักดีและความไว้วางใจสูง ต้องเรียนรู้การแสดงความรู้สึกและพูดคุยมากขึ้น อย่าเก็บความรู้สึกหรือปัญหาไว้ในใจคนเดียว คู่ของเธออาจต้องการความอบอุ่นและความสนใจมากขึ้น หาเวลาทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อสร้างความผูกพัน ระวังการเข้มงวดหรือจริงจังจนขาดความสนุกสนาน แสดงความรักด้วยการกระทำมากกว่าคำพูด ช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบหก อาจมีความเข้าใจผิดจากการสื่อสารที่ไม่ชัดเจน ให้อภัยและเข้าใจในความบกพร่องของกันและกัน คำแนะนำด้านความรัก เปิดใจและแบ่งปันความรู้สึกกับคนที่รักมากขึ้น ไม่ใช่ทุกคนที่จะทำร้ายหรือทิ้งเธอ รู้จักให้โอกาสและไว้วางใจ ความรักต้องการทั้งความมั่นคงและความอบอุ่น แสดงความห่วงใยและความรักอย่างสม่ำเสมอ อดทนและเข้าใจว่าทุกคนมีข้อบกพร่อง ครอบครัว ความสัมพันธ์ในครอบครัวมั่นคงและเธอเป็นหลักที่สำคัญ แต่อาจต้องการการสื่อสารที่ดีขึ้น เธอเป็นคนที่รับผิดชอบและดูแลครอบครัวเป็นอย่างดี ครอบครัวไว้วางใจและพึ่งพาในความมั่นคงของเธอ ต้องเรียนรู้การแสดงความรักและความห่วงใยมากขึ้น อย่าแบกรับภาระทุกอย่างคนเดียว แบ่งปันกับคนในครอบครัว หาเวลาพูดคุยและทำความเข้าใจกับพ่อแม่และพี่น้อง ระวังการเข้มงวดหรือคาดหวังสูงเกินไปกับคนในครอบครัว แสดงความกตัญญูและความรักด้วยการกระทำ ช่วยเหลืองานบ้านและแบ่งเบาภาระของคนในครอบครัว สุขภาพ สุขภาพโดยรวมแข็งแรงและมีความทนทาน แต่ต้องระวังความเครียดและการทำงานหนักเกินไป สุขภาพกาย ระบบกระดูกและข้อต่อ ต้องได้รับการดูแลโดยเฉพาะเข่าและหลัง ฟันและกระดูกต้องได้รับการตรวจสุขภาพ และบำรุงอย่างสม่ำเสมอ อาจมีอาการปวดเมื่อยจากการทำงานหนักหรือความเครียด ระบบทางเดินอาหารอาจมีปัญหาจากความเครียด ผิวหนังอาจแห้ง หรือมีปัญหาจากการดูแลไม่เพียงพอ ต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอ เพื่อความแข็งแรงและผ่อนคลาย ดื่มน้ำและรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เพียงพอ
สุขภาพจิตอาจรู้สึกเครียด กังวล หรือเหงาได้ง่าย ต้องเรียนรู้การผ่อนคลายและจัดการความเครียด ฝึกสมาธิ ทำโยคะ หรือกิจกรรมที่ช่วยให้จิตใจสงบ พูดคุยและระบายความรู้สึกกับคนที่ไว้วางใจได้ หลีกเลี่ยงการคิดมาก หรือมองโลกในแง่ร้ายเกินไป หาเวลาทำสิ่งที่ชอบ และทำให้มีความสุข คำแนะนำสุขภาพ หนึ่ง นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ อย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อคืน ทานอาหารที่มีแคลเซียมและวิตามินดีสูง เพื่อกระดูกแข็งแรง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะการยืดเหยียด ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ แปดถึงสิบ แก้ว หลีกเลี่ยงการทำงานหนักติดต่อกันนานเกินไป พักบ้าง ตรวจสุขภาพประจำปีอย่างสม่ำเสมอ ออกไปรับแสงแดดและอากาศบริสุทธิ์ ฝึกการหายใจลึกๆ และทำสมาธิเพื่อคลายเครียด โชคลาภและโอกาสพิเศษ ช่วงเวลาที่โชคดี วันที่ สอง แปด สิบ สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบแปด พฤศจิกายน เป็นวันที่โชคดีพิเศษ ช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและ ศูนย์ ศูนย์ ถึง สามนาฬิกา เป็นช่วงเวลาที่ดี วันเสาร์และวันอังคารเป็นวันมงคล ช่วงค่ำคืนและเวลาที่เงียบสงบเป็นช่วงที่มีพลัง สีมงคล สีดำ เสริมความแข็งแกร่งและความลึกลับ สีน้ำเงินเข้ม เสริมความมั่นคงและความสงบ สีเทาเข้ม เสริมความคิดและภูมิปัญญา สีม่วงเข้ม เพิ่มพลังจิตและสัญชาตญาณ สีน้ำตาล เสริมความมั่นคงและความเชื่อมั่น เลขมงคล แปด สิบ สิบเจ็ด ยี่สิบหก สามสิบห้า สี่สิบสี่ ห้าสิบสาม ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เหมาะกับการทำงานและความมั่นคง ทิศเหนือ เหมาะกับการพักผ่อนและสะสมพลัง ทิศใต้ เหมาะกับการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ของขลัง ดาวเสาร์หรือสัญลักษณ์ของดาวเสาร์ หินสีดำ เช่น นิล แบล็กทูมาลีน หินออบซิเดียน เหล็ก หรือโลหะสีดำ พระหรือเครื่องรางของขลังที่ให้ความคุ้มครอง รูปนกกา หรือสัตว์สีดำ คริสตัลหรือแร่ธาตุที่ให้พลัง พืชมงคล ต้นสนสีดำ เสริมความแข็งแกร่งและความทนทาน ต้นกระบองเพชร ป้องกันสิ่งชั่วร้ายและให้ความแข็งแกร่ง ต้นไผ่ดำ เสริมความยืดหยุ่นและความมั่นคง ดอกกุหลาบดำ สัญลักษณ์ของความลึกลับและพลัง ต้นไม้ประจำยามที่แข็งแรงและทนทาน
คำทำนายพิเศษตามช่วงอายุ อายุศูนย์ถึงสิบห้าปี เป็นช่วงที่เป็นเด็กเงียบและเก็บตัว มีความรับผิดชอบตั้งแต่เล็ก คิดมาก และจริงจังกว่าเด็กวัยเดียวกัน เรียนดี และมีวินัย อาจประสบความยากลำบาก หรือความรับผิดชอบมากกว่าวัย ต้องการความเข้าใจ และการสนับสนุนจากผู้ปกครอง อายุ สิบหกถึงสามสิบ ปี เป็นช่วงของการต่อสู้และสร้างรากฐาน ทำงานหนัก และเผชิญกับอุปสรรคมากมาย เรียนรู้จากความยากลำบาก และเติบโตขึ้น เริ่มเข้าใจตัวเอง และค้นพบจุดแข็ง ความรักอาจมาช้า หรือเผชิญความยาก ต้องอดทน และมุ่งมั่นสร้างอนาคต อายุ สามสิบเอ็ด ถึง ห้าสิบ ปี เป็นช่วงที่ความพยายาม และความทุ่มเทเริ่มเห็นผล ประสบความสำเร็จจากการทำงานหนัก ได้ฐานะการเงินมั่นคง และมั่งคั่ง ได้รับความเคารพนับถือจากผู้คน ความรักมั่นคงและลึกซึ้ง เป็นหลักของครอบครัวและคนรอบข้าง อายุ ห้าสิบเอ็ด ปีขึ้นไป เป็นช่วงที่เก็บเกี่ยวผลของความพยายามตลอดชีวิต มีความมั่นคงและความสงบสุข เป็นผู้อาวุโสที่มีภูมิปัญญาและประสบการณ์ ได้รับความเคารพและเป็นที่ปรึกษา มีชีวิตที่เติมเต็มและมีคุณค่า
คำแนะนำเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น เปิดใจและไว้วางใจคนอื่น ไม่ใช่ทุกคนที่จะทำร้ายเธอ การปิดกั้นตัวเองจะทำให้พลาดโอกาสดีๆ เรียนรู้การให้โอกาสและไว้วางใจอย่างมีสติ แสดงความรู้สึกมากขึ้น การเก็บทุกอย่างไว้ในใจจะทำให้เครียดและเหงา เรียนรู้การพูดคุยและแบ่งปันความรู้สึกกับคนที่ไว้วางใจ ผ่อนคลายและรู้จักสนุก ชีวิตไม่ได้มีแต่ความจริงจังและความรับผิดชอบ หาเวลาผ่อนคลาย หัวเราะ และทำสิ่งที่ทำให้มีความสุข อย่าคิดมากจนเกินไป การพิจารณารอบคอบเป็นสิ่งดี แต่การคิดมากเกินไปจะทำให้พลาดโอกาสและเครียด เชื่อมั่นในตัวเองและตัดสินใจ รู้จักขอความช่วยเหลือ การแบกรับทุกอย่างคนเดียวจะทำให้เหนื่อยล้า ไม่มีอะไรผิดในการขอความช่วยเหลือเมื่อต้องการ มองโลกในแง่ดีบ้าง ความระมัดระวังเป็นสิ่งดี แต่อย่ามองโลกในแง่ร้ายจนเกินไป เชื่อว่ายังมีสิ่งดีๆ รออยู่ข้างหน้า ดูแลสุขภาพจิตใจ ความแข็งแกร่งทางกายต้องมาพร้อมความแข็งแรงทางใจ พักผ่อน ผ่อนคลาย และหาความสุขอย่างสม่ำเสมอ เห็นคุณค่าในตัวเอง เธอทำได้ดีแล้ว เธอแข็งแกร่งและน่าชื่นชม อย่าเข้มงวดกับตัวเองมากเกินไป ให้รางวัลตัวเองบ้าง สร้างสมดุลในชีวิต แบ่งเวลาระหว่างงาน การพักผ่อน และความสัมพันธ์อย่างเหมาะสม อย่าให้ชีวิตมีแต่การทำงานอย่างเดียว พัฒนาความยืดหยุ่น ความมั่นคงเป็นสิ่งดี แต่บางครั้งต้องยืดหยุ่นและปรับตัวตามสถานการณ์ อย่าดื้อรั้นจนเกินไป ใช้ภูมิปัญญาช่วยเหลือผู้อื่น ประสบการณ์และความแข็งแกร่งของเธอ สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่น แบ่งปันและช่วยเหลือ เชื่อในกระบวนการของชีวิต ทุกสิ่งมีเหตุผลและบทเรียน ความยากลำบากจะผ่านไปและทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้น
ขอให้คุณผู้ที่เกิดวันเสาร์จงมีชีวิตที่เต็มเปี่ยมด้วยความมั่นคง ความสำเร็จ และความสุขที่แท้จริง
ขอให้ความแข็งแกร่งและความอดทนของคุณนำพาไปสู่ชัยชนะในทุกความท้าทาย ขอให้คุณพบรักแท้ที่เข้าใจและยอมรับตัวตนที่แท้จริง มีครอบครัวที่มั่นคงและอบอุ่น และมีเพื่อนที่ภักดีและไว้วางใจได้ ขอให้ความมุ่งมั่นของคุณนำพาไปสู่ความสำเร็จ ความอดทนของคุณนำพาผ่านพ้นทุกอุปสรรค และภูมิปัญญาของคุณนำพาไปสู่ความรู้แจ้ง ขอให้คุณมีสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจ มีฐานะการเงินที่มั่นคงและมั่งคั่ง และมีความสุขที่ยั่งยืนจากภายใน จงเชื่อมั่นในความแข็งแกร่งและคุณค่าของตัวเอง คุณได้ผ่านพ้นความยากลำบากมามากมาย และยังคงยืนหยัดอยู่ นั่นคือพลังที่แท้จริง อย่าลืมว่า ความแข็งแกร่งที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การไม่มีความอ่อนแอ แต่อยู่ที่การยอมรับความอ่อนแอ และเลือกที่จะยืนหยัดต่อไป คุณเป็นนักสู้ที่แท้จริง ขอให้เดือนพฤศจิกายนนี้เป็นเดือนแห่งความสำเร็จ ความมั่นคง และความสุขสำหรับคุณ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สายมูขั้นเทพด้วยนะครับ สวัสดีครับ